นี่วันนี้ได้กุ้งมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกัน นะ จะลำบากนิดนึงนะครับ ถ่ายไปก็ สี่ตัว ส่งลงไปนอนให้เรียบร้อย นะครับ ได้มาเยอะครับ ดูนะครับจำนวนกุ้ง ก็ ตัวใหญ่พอควรเลยนะครับ เปรียบเทียบกับมือผมแล้วก็ใหญ่มากพอสมควรเลย ฮะ นี่เราก็ปิด พาเขาไปย่างกัน เปิดไฟ เอาไฟอ่อนๆก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ ย่างให้หอมๆหน่อย อันนี้ทำอะไรครับ แกงเขียวหวาน พริกมาแล้วพริกมาแล้ว เดี๋ยวจัดระเบียบก่อน <laughs> จัดระเบียบให้เขาอยู่ใกล้ๆกัน ครับ น่าทานฮะกลิ่นหอมมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้โห ย่างกุ้งฮะเราไม่ได้ไปประเทศพม่านะครับแต่เรามาย่างกุ้งกัน ระหว่างที่เราย่างกุ้งอยู่นะครับไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับเราจะให้เขาฉ่ำๆหน่อย เราก็มาดูแกงเขียวหวานก็พร้อมแล้วนะครับ น่ารับประทานที่สุดเลยแกงเขียวหวานลูกชิ้นใส่มะเขือ มีมะเขือสองมะเขือเลยนะครับมะเขือพวงกับมะเขือเปอ อร่อยๆครับน้องตุ๊กขอบคุณนะครับ โอ้ยมันหอมจริงๆครับผม ปิ้งย่างพวกนี้นะครับนี่กุ้งครับกุ้ง เปิดได้ดูอีกรอบหนึ่งโอ้โห น่ารับประทานนะฮะน่ารับประทานอดใจรอกันสักครู่นะครับ เนี่ย เปิดก่อนนะครับ เราก็ต้องจัดเรียงแล้วครับ ย่างให้ทั่วถึง นะครับวางเรียงตรงๆนะครับ ให้เขานอนนะครับอยู่ใน สปานะครับ <laughs> สปาไฟได้อุ่นๆนะครับ เป็ดลงไปก่อน จะได้ไม่เคลื่อนออก นะครับไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะครับ รออาหารต่างๆ พร้อมแล้วจะได้ออกมาร้อนๆน่ารับประทาน นี่เลยครับวันนี้ได้วาซาบิมาครับ วาซาบิแบบหลอดนะครับ แต่เขาเขียนว่าเผ็ดฮอต โอ้โหอันนี้ gluten free หมายความว่าไงหมายความว่าไม่มีใส่ซอยซอสหรือว่าผสมนะ นั่นเองนะ gluten free ก็คือไม่มีแป้ง แบบใส่แป้งนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับวาซาบินะฮะยังไม่หมดเขตนะฮะ expire นู่นเลย ปี 22นะฮะอันนี้แบบเผ็ดนะฮะวาซาบิ นะครับเดี๋ยวเรามา ย่างเนื้อนะฮะ วาซาบิเราพร้อมนะฮะให้ไปตลาดมิซูวะญี่ปุ่นมา ได้มาแล้วนะครับ
เล็ก
อยู่อเมริกานี่ก็อร่อยได้นะครับ
ไปตลาดมิซูว่ามาเลยเหรอคนเดียวเหรอกล้าหาญนะเนี่ย
โอ้ยขับไกลมากเลยครับ เพื่อภรรยาและความอร่อยว้าว ออกมาสีส้มสวยเชียวเดี๋ยวเรากลับด้านอีกหน่อยนะครับกลับด้านอีกแวบ นะครับนะ ไม่ไหม้มากครับกำลังดีนะครับไฟอ่อนๆครับไฟอ่อนๆจะรีไฟอีกหน่อย เดี๋ยวเขาจะร้อนไป โอเค อันนี้ย่างไฟเตาแก๊สนะครับเพราะว่า อยู่อเมริกานี้เราไม่ได้ไปอยู่ด้านนอกนะเพราะว่าข้างนอกหนาวมากอู้หูยนะครับแต่อยากไปอยู่ประเทศย่างกุ้งก็ไม่ไหวนะครับเลยต้องมาย่างกุ้งทานกันเองนะครับ นะฮะประเทศพม่า <laughs> เมืองย่างกุ้ง แต่เราก็มาย่างกุ้งกินกัน หอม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  นี่เลยครับ ได้แล้วครับได้แล้วนี่นะครับซอยซอสของแท้นะครับ คิโคแมนนะของญี่ปุ่นนะครับ300 ปีของ Excellence นะครับโอ้โหนี่ ถ้าเกิดจะกินให้มันได้รสชาติ นะฮะ ต้องคิโคแมนนะครับต้องคิโคแมน นะฮะ น่าทานครับน่าทาน ได้แล้วครับผมมานะฮะ น้ำจิ้มพร้อม นะฮะโอ้โห แค่ใช้ตะเกียบคีบนี่ก็นุ่มแล้วนะครับ ความนุ่มของเขานุ่มนุ่ม นะครับ หอมๆเลยครับเพื่อนๆ ควันขึ้นฉุยๆหอมฉุยหอมฉุยโอ้โห ให้ตรงนี้สุกอีกหน่อยนะครับ แล้วเราก็รับประทานได้ น่าทานมากเลยนี่ โอเคครับพร้อม ทานได้แล้วโอ้โห ไปกินกันโอ้โหไปกินกันไปกินกัน อันนี้เราก็มีปลาด้วยนะครับ ปลาก็เอามา ย่าง นะครับน่าทานที่สุดเลย โอ้โหข้าวญี่ปุ่นก็พร้อมแล้วนะครับวันนี้เราหุงข้าวญี่ปุ่นทานกันนะครับ
เละไปปะเนี่ย
ไม่เลยโอ้ยเพิ่งสุกครับเพิ่งสุกละอุละอุเลยหอมๆนะครับอันนี้ข้าวญี่ปุ่นครับผม นะฮะ มาย่างปลาทานกันนะครับครับ มีเนื้อฮะนุ่มมากเลยนะครับ น้ำจงน้ำจิ้มพร้อมอันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ <laughs> ครับพร้อมครับครับผม มีนี่ด้วยนะครับวันนี้ซอสเราเยอะครับผม ส่วนอันนี้ไม่ต้องห่วงต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อน <laughs> ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน <laughs> โอเคครับ เพื่อนๆนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ของทานหลายอย่างเลยนะครับแกงเขียวหวานแล้วก็พร้อม นะแกงเขียวหวานก็พร้อมแล้วนะครับมาเลยตักกันเลยครับผมมาตักให้นะครับโอเคอุ้ยดูควันขึ้นฉุยฉุยหอมเลยนะครับมีทั้ง โอ้โหฝรั่งนะฮะ นี่นะฮะจากอยุธยาเลยโอ้ยไม่ใช่นี่เป็นกุ้งแม่น้ำแต่ไม่ได้จากอยุธยานะครับผมมาครับทานกุ้งกันครับผมพร้อมแล้วว้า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 ว น่ารับประทานมากยั่วยั่วยั่วครับน้ำจิ้มพร้อมมาทานข้าวกัน โอ้มันได้อารมณ์อย่างนี้นี่เองนะครับมันได้อารมณ์อย่างนี้นี่เองนะครับ ปิ้งย่างทีละน้อยๆนะครับโอ้ย ควันกระหมงอีหลงฉงเฉงน่าทานมากเลยครับสุกแล้วสุกแล้ว นี่ครับ นี่นะครับอันนี้ บาร์บีคิว pork rib โอ้โห บาร์บีคิวใส่ซอสบาร์บีคิวเรียบร้อยแล้ว นะครับ หอมหวานอร่อยเลยนะครับอันนี้ มากิน rib กันนะครับอันนี้โอ้โห น่ารับประทานที่สุดเลย หรือใครชอบกุ้งครับ กุ้งก็อร่อยนะครับผม ส่วนเนื้อหมดไปแล้วอย่างไวเลยโอ้โหหอมและนุ่มที่สุด ไม่มีใครเกินเลยนะครับ นะฮะไปหาซื้อมาทานกันนะครับถ้าเกิดแพงไปก็ ไปหาที่เขาแบบแบ่งขายอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็หารับประทานได้ครับผมไงแล้วมื้อนี้ก็อร่อยเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมโอ้ยอร่อยอร่อยเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับทานกันไม่หวาดไม่ไหวครับทานกันสองคนโอ้ยเพื่อนๆมาช่วยทานกันด้วยนะครับของอร่อยอร่อยมีเยอะเลยขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชม กดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ